ไปหาแม่เรา ดูดูดูเสียงอะไรอุ้ย เมืองเด้อพี่น้อง โอ้ยสงสัยได้ยินเสียงรถพ่อเปามาได้นี่ชี้แล้วครับอ่ะรับพ่อเปาก่อนพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบรกเด้อเบรกเด้อเบรกเด้อเบรกเดี๋ยวนี้พุ่นน่ะเห็นบ่ เออ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องพายมิ่งมงคลทุกท่านค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ
ดีครับดี
สวัสดีค่ะสวัสดีเมียอีกแล้ว
เมียเหมือนเปรียบเสมือนของสูงครับต้องเคารพบูชาถึงจะเจริญเขาบอกงี้
สาธุ
อ่าเข้านายกสมาคมเหมือนเหมือนเหมือนคุณหม่ำนะครับ
พันเต
ใช่ไหม <laughs>
หม่ำมั่มหม่ำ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  อากาศดีค่ะวันนี้ แสงแดดอ่อนๆยามเช้าค่ะ
เดี๋ยว
มิ่งมามอบความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะเช่นเดิมค่ะ
อย่าไปพ่อนะอย่าไปพ่อนะ
พุ่น
นี่
อยากออกบ้านเลยเด้ดันเบิ้ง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 เพิ่นพุ่นพุ่น ให้ไวพ่อให้ไวเลยว่าน่ะพุ่นน่ะโอ้โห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 
อุ้ย
มาแล้วโอ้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 มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่ นี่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 
มิ่งมิ่งมิ่ง โอ้ยหนอจะอีหยังดอกเว้ย
ครับก่อน
อ่ะครับรอรอ ครับรอรอเลยทำไงครับรอรอ
โอ้ยเนาะ <laughs> ครับก่อนครับก่อนครับครับก่อนครับ เออ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อมัดก่อนลูก
มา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  ครับก่อน
เป็นหยังหางเคลื่อน
ฮะ
ตั้งทีรี่จังสิ มามาเอานมเม็ดมา มามาต้องมีคน หลอกล่อด้วยนมเม็ดด้วยอ่ะอ่ะลูกอ่ะอ้าว เห็นฟันมิ่งไหมคะ ต้องรอด้วยนมเม็ดค่ะอยู่บ่นั่น
จำได้ไหมไหม
มาพี่มาพี่มา อ่ะอ่ะมาพี่ มาแล้วมาแล้วแมวล่ามาแล้ว มิ่งแมวล่ามิ่งมาแล้ว มามามาสิไปใส่นั่น
เด้อเด้อเด้อ มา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเดี๋ยวรอหน่อยเอาเดี๋ยว
คึกคึกคึกแต่เช้าเลยค่ะวันนี้
เช้าเลยครับวันนี้
เอาสบาไก่นี่เอาสบา
เอาก่อนนั่งลงก่อนดีๆรอสิรอก่อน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  เอารอก่อนรอก่อนรอก่อน รอเร็ว รอเร็ว รอเร็วรอก่อนเร็วรอ
อ่ะทำยังไงจะได้กินทำไง
รอนั่งลง เร็ว
นี่
แขนได้หลานนะ ครับก่อนสูงอืม อืม สูง
ต่อเลยพ่อ ยาวไปยาวไป มิ่งบอก สำรวจก่อนครับ
ที่ไหน อืม นี่ได้ไม่เห็นเปลี่ยน
อุ้ยเชือกกระดิ่งคอหายไปไหนเนาะ หามาใส่ให้มิ่งหน่อยเยอะแยะเลยนี่ในกล่องนี่เร็วๆพ่อ
ไหน
นี่ในกล่องนี้นี่
คุณตาถอดไว้ไหนไม่รู้
มีหลายอันอยู่
ง่วงแตกแล้วมั้ง ครับก่อน
สงสัยหลุด แม่เหยียบแตกอีกแล้ววะนี่กระดิ่งนี่
ครับก่อนครับ ทำดี ครับเป็นไงครับอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งมันเป็นยังไงไม่รู้
อ่ะอ่ะอ่ะเอาครับ ใช่ตาก่อนใช่ เอา
ไปใส่อีก
กินน้ำ
กินน้ำ เอากินน้ำกินน้ำ
นี่นี่นี่เอาเอาเอา นี่ มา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 
บ่เล่นดอกลูกบ่มีน้ำแล้ว
มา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 น้ำเต็มมือหน่อย
เอาติ
อืม
มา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 
นี่ เร็วเร็วเร็ว
สิมาบ่เด้อ
อันนี้
<laughs>
อุ้ย
เหมือนจะรู้ตัวว่าพ่อจะอาบน้ำให้แล้วดิ
นี่
อ่ากินน้ำลูกกินน้ำเออ เปิดออกเลย
น้ำใสอยู่
ฮึฮึตั้งท่าอีหยังนอกเฮ้อเอาเอาแม่นหยังนอแม่เอิ้น แม่นหยังแม่นหยังมิ่งมิ่งมิ่งไปไหน ไปหาแม่แล้ว ดูดูดูเสียงอะไรอุ้ย เมืองเด้อพี่น้อง โอ้ยสงสัยได้ยินเสียงรถพ่อเปามาได้นี่
ไปเสียงอะไร
ว้ายแม่นอีหลี สัมพ่อตะเพิ่นหูกลาง พุ่น หูกลางหางชี้แล้วครับอารับพ่อเป่าก่อนพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบรกเด้อเบรกเด้อเบรกเด้อเบรกเดี๋ยวนี้พุ่นน่ะเห็นบ่ เออ เป็นไงล่ะเป็นไงโอ้ โอ
มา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 
้
มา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 
เบิ่งเด้อเอาเอา
โอ้มามามา เร็วมามา
มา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 
มามา
โอ้ยดีใจหลาย
มาจะมาอยู่
มามามาเร็ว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  เร็วเอาล่อมาล่อมาล่อมา เดี๋ยวให้ปอเปาจอดรถก่อนเอารถมาเก็บก่อนมามามา
มามาอุ้ย
บ่ยอมบ่ยอม
มาอุ้ย มาลูกมาก่อน
สัมพ่อตะเพิ่นชะงักกึกละแม่เนาะ
เฮ้ยไปอยู่ แล้วลงมาจูมาดิมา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 
มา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 
โอ้ยอมไป
บ่ยอมเลยบ่ยอม
ยอมไป เอาไปเยียบไป
นาน
อุ้ยไปรับรถไป
ต้องวิธีนี้วิธีเดียว
มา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  มาอีกคนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยมา
คิดฮอดครับคิดฮอด คิดถึงครับ มามาบัดนี้มามา
เอารถ
มาเลยมาเลย
กระเป๋าไปล้างรถอยู่ตรงรถไปนี่มามา
รถสิ่งพอเป๋าหนอโอ้ย อุ้ยเออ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 ไปไปไป
เร็ว ไหน มามาอยู่
หุ่น
เขามาอยู่
อืม อืม
รถจอดก่อน นี่นั่นของแล้ว ขา
หูคว่ำคักเนาะสั่งหน่อยนี่โอ้ย
กิ๊ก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 
โอ้ยน้องคิงอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย น้องคิงหน่อยใส่ชุดน่ารักมากเลย
อุ้ย
ขอบคุณชุดสวยๆจากคุณแม่หนึ่งนะคะเออจวยบอ
ครับก่อนเร็วๆนี่เร็ว
เฮ้ยติดจีบพร้อมเนาะ
จะไปประหารไปหาไปหาไปหา ยังยังเจ็บยังล้นอ่ะมักกะลายังอ่ะ
โอ้ย
นี่ดิ รอก่อน
ลิปสติกเฮีย
นั่น เร็วเร็วไปรอมันเร็วเร็ว เร็ว
มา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  มามา
มามา
มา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  รอออกจากทางรถเพิ่นก่อน
มันนี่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 
โอ้โอ้
นี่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  พี่พี่
ก็จังหูคักหูแน่แท้น้องมิงเนาะโอ้ คือหูดีแท้ว่ะ
นี่ก็ไป
ดูพ่อเปาได้อะไรมาเต็มคันรถเลยปุ่นน่ะ ป้าดผลไม้เต็มคันรถเลย รอไว้รอไว้นมเม็ดนมเม็ด นมเม็ดรอไว้ นั่นระวังเด้อพ่อเปาระวังเด้อ
มามามา
โอ้ยหนอ
มามา เอาคือผมคือต้องการรถครับ
พอได้ดอกครับพอได้ดอกพ่อพ่อพ่อ
มา
อืมพอแล้วพอแล้วครับพอแล้วพอเลย
แค่ดอก
เห็นบอลนี่
ไอ้เต้าน่ารัก
จะให้กินอยู่ลูกพี่ ใจเย็นครับ
<laughs>
ที่เจ๊จอยมาให้นี่
ครับไปดีก่อนลงไปดีสิ
เป็นหยังพังอีกแล้ว
ไปดีสิ
โอ
เออ้ อ่านไหมนี่อ่านสิอ่านสิ มิ่งอ่านสิอ่านว่าไงนี่
ไม่มี
จะล้างก่อน
จะกินแก้วออกเลย
อ่านนี่มิ่งอ่านสิ
ไม่มีสิเต
เออมิ่งอ่านสินี่
โอ้ยรถ
<laughs> รถเสียรถเสีย
สิ่งรถเท่เนาะ
อ่านนั่งลงให้ดี ให้กินหรอมันลงให้ดีดิ มากิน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 
ดีโลกมาจำ
เอาน้ำอีหยังก็เป็นแบบนั้น
เอาลูก
เฮ้ยอุ้ย
โอ้ย
ไปเปิดทิ้งไว้ที่นี่โอ้ย
เปิดน้ำทิมไว้เด่นนี่แล่นน้ำสางหน่อยวังหัน โอ้ยทักทายพี่น้ำขิงอะเนี่ย เออ
อาบักสูงสูง อาบักสูง
หล่นได้หล่นหนึ่งเลยน้ำ
ต้องมึงเสีย
ตกเล่นแล้ว
อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
มาเรียกมามามานั่งลงนั่งลงดี นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่ง
แล้วมาพบกับความน่ารักของพายน้อยมิ่งมงคล
นั่ง นั่ง
กันในคลิปหน้านะคะ
โอ้ยนั่งนั่ง นั่งให้ดี
คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคะ
พักก่อนครั่ บผม